เอาเลยเพื่อน เดี๋ยวผมต้องขอลาเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เพื่อนไหนเว้ยท่านผู้ชม นี่เพื่อนผมเลยคันนี้ นี่เพื่อนผมเลยคันนี้ไอ้ไนท์วินเทจ มันจะออกจากแพนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกจากร้านเดี๋ยวผมเปิดไฟฉุกเฉินให้มัน มันจะออกดูดูดูมันยกนิ้วกลาง กูจะจอดให้มึงออก มึงก็ยังไม่รีบไปแล้วไปดิ ไปดิ ไปดิ มันจะเอาทรายแล้วอ๋อมันจะเททรายเว้ย ได้คอนเทนต์เฉย มันจะถอย มันจะถอยเททรายตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดไปดูมาเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจอดรถก่อนได้คอนเทนต์ละ อย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์ละ เดี๋ยวขอจอดรถก่อน เดี๋ยวจอดรถดูมันก่อน <laughs> โอเคได้คอนเทนต์อยู่ไว้ท่านผู้ชมแก้ตัวได้ละ ไปไปไปเดี๋ยวไปดูมันก่อน ได้คอนเทนต์ละ <laughs> ไปดูมันก่อนถ่ายมันก่อน จะดำเลยเหรอเพื่อน อะไรเพื่อน โอเคเดี๋ยวดู เนี่ยมันก็มาถึงปุ๊บมาถึงปุ๊บมันใช้ผมเลยวะ มาถึงมึงก็ใช้กูเลยไอ้วินเทจเอ้ย มาถึงมันดึงใจเหรอเลยดูมาดิ <laughs> มาถึงมันดึงใจเหรอเลยอ่ะ เอาเลยเพื่อน บอไหวไหน บอบอบอ ไปเอาโซ่นะ ไปไหนไป โอ้โอ้โอ้ได้
เอาลงให้แฟนแล้วฮะ
ผมมันได้มาแล้วครับ
อ๋อก็ซื้อคนเดียวอ่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วหาลงคลิปลงให้
<laughs> ครับเอออันนั้นไปช่วย อันนี้ขอไปช่วยแปมหน่อย เออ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  เอาลงเลยเอาลงเลย ก้อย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 หย่อนลงมา ป้อนนี่ป้อนอ่ะก้อยก้อยหย่อนลงมา ห้ามห้ามเดินหน้าเด้อก้อยหย่อนลงมาได้หรอ มาลงมาปล่อยมาเลย พอดีแหละเพื่อน คราวแล้วผมไอเนี่ยมันท้องผมไปวิ่งจมูกผม เอาลงเลยนะ ครับมันวิ่งมาตาน อ๋อตัวจังพอคลิปเหมือนกันกัน
น้ำพอน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อ ครับ เออเขาแล้วนะปีแล้วนะเนาะปีนี้โหแห้งแกก ปีแล้วนี่เป็นขนาด ปีนี้แห้งแกกก็ปะ นี่ รถเสียแวนนะไนท์วินเทจมันขับให้ เสียแวนนะตอนนี้ <coughs> เด่นไนท์จะแบตซ้ายโยกดำสุดเหรอ
ครับ
ว่าอะไร
เดี๋ยวแม่
ไม่ตีเดี๋ยวตัวแบตซ้ายยกดำจะสุดกันได้เหรอ
เงินเป็นผู้มีตีก่อนพูดเลยอ่ะ
ฮะ
ตีก่อนพูดเนี่ย
เนอะว่ะเอ๊ะกล่องหินปูนฮะมันลามมาเหรอปะ
ครับมันลามมาแล้ว
อ๋อ ไม่ติดอ่ะนายดำมันมีแล้วก่ะ
เหลือเนี่ยน้อยหนึ่งเนี่ย พูดนั่นล่ะ ครับผมพูดนั่นล่ะไอ้หลับว่าน้ำพูดหรอครับ
โอเคแค่ประมาณสัก
เอาไว้เอาไว้แน่กล่องนั่นก็ได้ครับ อ่าวันวันมันเอานะก็ได้ครับ
<laughs> เอาเลยตบซ้ายเลยป่ะ <coughs> ไปดู ได้คอนเทนต์เฉยเว้ย อาจจะแยกเป็นคลิปเลยดีกว่า นาย เดี๋ยวให้มันแทงสายเข้ามาในนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเหลือติดตรงปลายกระบะ หน่อยหนึ่งนะสาย
เอาลงนี่ไปเฮียอะไรรถตามเพื่อรถตามหัว
ไปเดี๋ยวเปิ้ลก็จะตักของเปิ้ลคนเดียวกับไปยังกล่องนี่มันมาถึงมันมานักตอนไหนกัน
รู้เหลือสักตอนนี้
โอ้ตอนไปยังอะไรก็ยอดเนี่ยจับพอดีนี่นาย
อันนี้ อันนี้ได้มาเพียครับ
ฮะ
อันนี้เนาะ
ไปเลยเพื่อนจัด
แต่ไม่ต้องบอกเนี่ย
ก็เอามันหมอกมันป้นสายไฟกับด้ามากับไอ้กูดูเฮ้ ปล่อยเลย เอากูมาทรมานนะ เพื่อนกู ร้อนกูลืมใส่หมวก เดี๋ยวหมอกมันป้นสายไฟกับน้ำเลยมันจะเข้าไปเลิกเนาะ พอได้แล้วป๋าละมันแย่เอาบอเนาะ <laughs> ครับ นายนายนายเดี๋ยว อ่ะถอยมาหัวดินยิงยังยิงยังวะ มาถอยมานะถอยมาเลย ไปซ้ายนะแต่เพื่อน เอาไปซ้ายนะแต่ พอพอพอนายพอพอ ลองขึ้นก่อนนะ แหมน้อยได้นายได้ถอยแหมน้อยมานาย พอละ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  เอาเลยดำเลย ห้ามดิ้นนะบ้า มันติดตรงปลายกระบะหน่อยนึงนะ โอ้ไม่หน่อยละ หนึ่งตันห้าพอแล้วห้ามเดินแน่ห้ามเดินแน่ เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวไปดูฝาได้เหอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปดูฝาได้ให้ ประมาณ เกือบสองตันโอ้ โหเกือบสองตันเหมือนกันนะป่าได้สองตันบุละ เดี๋ยวเด้อ เอาลงเอาลง เอาลงเลย นายเอาดำลงเลยนายเอาดำลง ไปสองตอนเหมือนกันป่าเลย นี่นะ โลดเป็นสายได้นอกขนาดกันเนี่ย ครับ สายได้นอกตั้งแต่อะ เดี๋ยวจะเบาลงอ่ะเพื่อน เออ
มีเพื่อน
<laughs>
ต้องมีกล้องเลยเนี่ย
มึงไล่กูกูไม่น่าจอดลงมาดูมึงเลย
แต่มงกล้องเลยมึง
มึงดูเหงื่อกู อย่างวะ ถ่ายรูปส่งงานเหรอ <laughs>
รถแล้วก็
พอละ
มีแล้ว
หลับตาได้หลับตาได้เหรอ หลับตาได้เหรอ
ตอนนี้แก โอ้ยตอนแข็งๆเหรอ
<laughs> ชอบไฟเลี้ยวไฟลาวอะไรวะ อะจอก
แรงมากต้องเลย
เฮ้ยท่าทางเอาเรื่องแล้วบ่ะไปคุยมันแล้วบ่ะเฮ้ย มันโคบกูแต้แล้วบ่ะ ท่านผู้ชมดูนะนี่นี่นี่ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมนะ มันจะเลื่อมงี้ทุกวันเลยนะ
ตัวแตงเขาแต่ไอ้คนนะ
<laughs> มาเจอมันพอดีเลยวะ ไปเดี๋ยวมันชวนกินข้าวนะ เดี๋ยวให้มันออกร้านไปก่อน ไปละ ยอมตากแดดร้อนมาถ่ายรถมาเลยนะเนี่ย ไปละไปละไปละ <laughs> ไอ้บ้า ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกับมัน ได้คอนเทนต์เฉยเลยไหมโคตรร้อนนะผู้ชมดูเหงื่อผม <laughs> เอ้ยท่านผู้ชมมันแยกมัน
หัวหัวรถแงนี่ผมก็ต้อง
<laughs> อยากกูเจอพอดีเลยตอนนี้ที่จริงนัดกินข้าวกันแต่มันไปไปผิดทางผมไปผิดทางมันไปอีกทางผมไปอีกทางเว้ยมันไปสายสามผมไปสายสองจบเลยไม่ได้กินข้าวด้วยกันแล้ว <laughs> อด เฮ้ยเราจะไปซ่อมรถมาไหนวันนี้เหรอ
มาได้อยู่ได้ไง
เออ เดี๋ยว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 ไหนเดี๋ยวกัน
แล้วถึงแน่รีวิวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลุ่มกันได้เหรอ ฮะ
ไม่ลงไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวโทรกลุ่มกันได้เหรอเนี่ยบาย
บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวตอนนี้ขับรถกัน คือได้คอนเทนต์พอดีไว้ท่านผู้ชมกะว่าจะไปกินข้าวกับมันแต่ว่ามันตอนมันออกไปก่อนผมไม่เห็นท้ายมันมันไปอีกเส้นทางหนึ่งผมมาอีกเส้นทางนึงดูรถติดเข้าเมืองดิ ตลาดสามแยกรถโคตรติดดูดิ เป็นไงติดชิบหาย ทนไหมวะกู อ่ะเดี๋ยว ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วจริงๆแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์นะผู้ชมได้คอนเทนต์เฉยเลยว่ะมาช่วยมัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ